สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ สิบ ของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้น โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ ในส่วนนี้จะอธิบายตัวอย่างที่ สิบจุดสอง กับ สิบจุดสาม นะครับ ดูที่ สิบจุดสอง ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์อุ่นน้ำป้อนของหม้อน้ำนะครับ มีน้ำเข้าอย่างนี้นะครับ อัตราการไหล ห้า กิโลกรัมต่อวินาที สภาวะก็เป็น ห้า เมกะปาสคาล สี่สิบ องศานะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นของเหลวอัดตัวนะครับ ทีนี้แหล่งความร้อนในการอุ่นน้ำป้อนเนี่ยมาจากสองแหล่งนะครับ ตัวแรก อุณหภูมิ ที หนึ่ง เนี่ยครับก็คือ หนึ่งร้อย องศา ให้ความร้อนในอัตรา เก้าร้อย กิโลวัตต์นะครับ ส่วนแหล่งที่สองเนี่ยอุณหภูมิ สองร้อย นะครับ ก็อันนี้ไม่ได้ให้ไม่ไม่ได้บอกว่าให้ความร้อนในอัตราเท่าไหร่ก็ เดาว่าเดี๋ยวเราคงต้องคำนวณหาแล้วครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สองจะเป็นตัวแต่งให้น้ำที่ออกตรงนี้นะครับ เป็น ห้า เมกะปาสคาล หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ให้คำนวณหางานย้อนกลับได้ แล้วก็ความย้อนกลับไม่ได้ของกระบวนการนะครับ ก็กรณีนี้มันจะเป็นกระบวนการ ที่เป็นระบบเปิดใช่ไหมครับ แล้วก็ เป็น steady state process นะครับ ก็เนี่ยเป็นระบบเปิดนะครับ ปริมาตรควบคุม แล้วก็ เป็น steady state เพราะฉะนั้นงานย้อนกลับได้เนี่ยก็จะรับรูปแล้วเหลือเท่านี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูรูปทั่วไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นรูปทั่วไปใช่ไหมครับ พอเป็นระบบเปิดที่เป็น steady state process เนี่ย steady state ก็คือตัดเทอมที่เป็น by dt ทั้งหมดออกไปนะครับ เสร็จแล้วเมื่อไงมันเป็นกระแสการไหลของมวลกระแสเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มีซิกมาใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น m dot ตัวเดียวเลย m dot i m dot e นี่จะเป็น m dot เดียวกันนะครับ แล้วก็ ทีนี้ในข้อนี้เนี่ยมันมีแหล่งความร้อนอยู่สองแหล่ง เพราะฉะนั้นเทอม หนึ่งลบ t ศูนย์ส่วน tj คูณกับ qj เนี่ย มันก็เลยจะต้องมีสอง สองเทอมตามแหล่งความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นใน ต้นตอนต้นของการทำเราก็ไล่สมการได้แบบนี้นะครับ ก็มีเทอม mi อันนี้ก็เราก็ตัดพลังงานจลน์พลังงานศักย์ออกไปนะครับ ก็คิดเฉพาะ enthalpy มีเทอมนี้นะครับ แล้วก็มี หนึ่งลบ t ศูนย์ส่วน tj เนี่ย แล้วก็คูณกับ qj ได้อยู่สองเทอมนะครับ ก็ส่วนความย้อนกลับไม่ได้ก็คือผลต่างระหว่างงานย้อนกลับได้กับงานจริงใช่ไหมครับ อุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับ ไม่ได้ส่งงานกลไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานไฟฟ้า ไม่มีการขยายตัวเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น งานจริงก็เลยเป็นศูนย์ไปนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่แล้วครับ ก็คือ ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ทำงานเลยเนี่ย เวลาเรามองด้วยหลักการในเรื่อง exergy เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยใช้พลังงานไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่า เราเอาพลังงานมาใช้ในรูปความร้อน ไม่ได้เอามาเปลี่ยนให้ให้เกิดงานที่เป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยถือว่าพลังงานที่เราใช้ไปทั้งหมดเนี่ยก็คือทิ้งไปหมดเลยนะครับ คือทิ้งไปกลายเป็นความย้อนกลับไม่ได้ไปทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มครับว่าเราต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างใช่ไหมครับ m dot พวกนี้เขาให้มาแล้วนะครับ T สิ่งแวดล้อมเดี๋ยวสมมติเอานะครับ ถ้าไม่ถ้าโจทย์ไม่ให้มาเนี่ยเรามักจะสมมติว่าเป็น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วน T แหล่งความร้อนนี่เขารู้เรารู้แล้วนะครับ ตัว Q หนึ่ง เนี่ยก็คือ เก้าร้อย เขาให้มาแล้วนะครับ ก็เหลือ Q สอง ที่เราต้องหานะครับ ส่วน H I H E S I S E เนี่ยเรารู้สภาวะทางเข้าทางออกของน้ำเนี่ยหมดแล้ว เพราะฉะนั้น พวก enthalpy กับ entropy เนี่ยหาได้หมดแล้วนะครับ ก็ทางเข้านี่เราเช็คแล้วเป็นของเหลวอัดตัวใช่ไหมครับ เราก็ใช้ เอช เอฟ กับ เอส เอฟ เนี่ยที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศามาใช้ ที่ทางออกเราก็เช็คสถานะปรากฏว่าเป็นของเหลว อัดตัวเหมือนกัน มันก็จะเป็น เอช เอฟ กับ เอส เอฟ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็เปิดตารางผมไม่เปิดตารางให้ดูแล้วนะครับ อ่าอ่างั้นเราได้พวก enthalpy entropy ในทดไปแล้ว ก็เหลืออีกตัวเดียวที่เราต้องหาก็คือตัว คิว สอง นะครับ เราก็ตั้งสมดุลพลังงานตามปกตินะครับ เอ่อ Q ใช่ไหมครับบางอันมีสองตัวก็เขียนสองตัว Q บวก เอ็ม ไอ เอช ไอ ใช่ไหมครับ ลบ เอ็ม เอช อี ลบ W เท่ากับศูนย์นะครับ สมดุลพลังงานของ กระบวนการระบบเปิด steady state เราก็แทนค่าตัวแปรเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ว่า คิว สอง เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองพันเจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ นะครับ อันนี้เรารู้ข้อมูลหมดแล้ว เราก็ย้อนกลับไปคำนวณหางานย้อนกลับได้ตามสมการที่เราลดรูปเหลือเป็นข้างบนเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าได้งานย้อนกลับได้ออกมาเป็น สามร้อยหก กิโลวัตต์ นะครับ แล้วก็ความย้อนกลับไม่ได้ก็คือผลต่างระหว่างงานย้อนกลับได้กับงานจริงใช่ไหมครับ ก็ได้เท่าเดิมเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตงานใช่ไหมอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้ผลิตงาน เพราะฉะนั้นศักยภาพในการผลิตงานสูงสุด หรือว่างานย้อนกลับได้ตัวนี้เนี่ย มันก็กลายสภาพเป็น ความย้อนกลับไม่ได้ก็คือเรา เราเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับ คือไม่ได้เอามาผลิตงาน มันก็เหมือนกับว่าเราเราเอากลับมาผลิตงานไม่ได้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ เราทิ้งศักยภาพในการผลิตงานไปเท่านี้นะครับ ก็ให้สังเกตนะครับว่า ในแง่ของ exergy เนี่ยเราพิจารณา การใช้ประโยชน์ของแหล่งพลังงานเนี่ยมองว่าถ้าเอาไปผลิตงานเราจะมองว่ามีประโยชน์ ถ้าไม่ได้เอาไปผลิตงานเราจะถือว่า ใช้ไม่คุ้มนะเราเรามีมุมมองแบบแบบนี้นะครับ ทีนี้ดูตัวอย่างถัดไปนะครับ คราวนี้เป็น เครื่องอัดอากาศนะครับ เป็น Air Compressor อัดอากาศจากสภาวะ หนึ่งร้อย กิโลปาสคาล ยี่สิบห้า องศา ก็อันนี้ก็สภาวะบรรยากาศปกตินะครับ อัดไปที่ หนึ่ง เมกะปาสคาล ห้าร้อยสี่สิบ เคลวิน ทีนี้ เนื่องจากเครื่องอัดอากาศเนี่ยมันร้อนกว่าสิ่งแวดล้อม มันก็เลยมีความร้อนสูญเสียเกิดขึ้น ห้าสิบ กิโลจูลต่อกิโลกรัม งั้นสังเกตเขาให้มาเป็น ค่าจำเพาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าข้อนี้จะวิเคราะห์ในรูปค่าจำเพาะนะครับ คราวนี้เขาให้หาอะไรบ้าง ให้หางานย้อนกลับได้กับ ความย้อนกลับไม่ได้ของกระบวนการนะครับ ก็ เริ่มเริ่มไล่ ลดรูปสมการก่อนนะครับ จากรูปทั่วไปของงานย้อนกลับได้เนี่ย อพอเราวิเคราะห์ในรูปค่าจำเพาะเนี่ยมันก็จะลดรูปเหลือแบบนี้นะครับสำหรับ steady state process นะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ผมเอาพวกนี้ออกก่อน อ่ะย้อนกลับได้ งานย้อนกลับได้นะครับ เป็น steady state ก็คือสองเทอมนี้ถูกตัดทิ้งนะครับ แล้วก็ เนื่องจากมันเป็นค่าจำเพาะใช่ไหมครับ เพราะเราไม่มีข้อมูลเรื่องอัตราการไหล แต่เรารู้ว่ามันเป็น เครื่องอัดอากาศเนี่ยมันทำงานแบบมีกระแสการไหลของมวลกระแสเดียว แล้วก็เอา m dot หารตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะกลายเป็น w เล็กไป เพราะ m dot พวกนี้หายหมดนะครับ m dot พวกนี้หายหมด แล้วก็มีความร้อนสูญเสียสู่ สิ่งแวดล้อม นะครับ ปริมาณหนึ่ง เดี๋ยวเทอมนี้ก็จะมีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาลดรูปนะครับ ลดรูปได้อย่างที่ อย่างที่เห็นตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งรูปสมการความย้อนกลับไม่ได้นะครับ ก็คือผลต่างระหว่างงานย้อนกลับได้กับงานจริงนะครับ ข้อนี้เป็นเครื่องอัดอากาศเนี่ยมันจะมีงานจริงเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เดี๋ยวเราต้องวิเคราะห์จากสมดุลพลังงานนะครับ ที่ สภาวะทางเข้าทางออกเนี่ย เรารู้อุณหภูมิหมดแล้วนะครับ ก็คือทางเข้าก็เป็นเท่านี้ใช่ไหมครับ ทางออกเป็นเท่านี้ เนื่องจากอากาศเนี่ยเราสมมติว่าเป็นก๊าซอุดมคติได้ เพราะฉะนั้น รู้แค่อุณหภูมิเราก็เปิดตารางได้อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปเปิดตารางค่า enthalpy ทิ้งไว้นะครับ ทั้งทางเข้าทางออกนะครับ แล้วก็ไปเปิดค่า เอส ศูนย์ ที เนี่ยทางเข้าทางออกทิ้งเอาไว้ นะครับ ทีนี้เราก็วิเคราะห์ตัวนี้ก่อน เราวิเคราะห์งานจริงก่อนว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งจากพลังงานเข้าลบพลังงานออกเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ก็ Q บวก เอช ไอ ลบ เอช อี ลบ W นะครับ ตัว Q นี่โจทย์ให้มานะครับ ความร้อนสูญเสียก็คือลบห้าสิบกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ เอช ไอ เอช อี ก็เปิดทิ้งไว้แล้วใช่ไหมครับ แทนค่าเข้าไปก็จะได้ว่างานจริงเนี่ยเป็น ลบสองร้อยเก้าสิบหกนะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัม อันนี้เป็นค่าจำเพาะ ก็ติดลบก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่เราต้องให้กับเครื่องอัดอากาศ ถัดไป ตัว ที่เราต้องหาถัดไปคือตัวนี้ครับ delta S คู่นี้นะครับ delta S ระหว่างทางเข้ากับทางออกนะครับ ตัวนี้นะครับ คือ ความแตกต่างของ entropy ระหว่าง สองสภาวะใดๆสำหรับก๊าซอุดมคติเนี่ย เรามีสูตร ในการหาก็คือสูตรนี้นะครับ delta S เท่ากับ S ส่วน T ลบ S ส่วน T ใช่ไหมครับ แล้วก็ ลบ R ln P ส่วน P นะครับ ตอนนี้เราอยากหา เอส ไอ ลบ เอส อี ใช่ไหมครับ เราก็เขียน สัญลักษณ์ให้มันถูกต้องตามตามตำแหน่งของมันเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ S ส่วน T นี่เราไปเปิดตารางมาแล้ว R อากาศก็รู้แล้วนะครับ P เข้า P ออกเนี่ยเรารู้แล้วโจทย์ให้มานะครับ เพราะฉะนั้นเราหาเทอม delta S เนี่ยได้นะครับ ทีนี้ ข้อนี้เนี่ย ตัว ที ศูนย์ ตัวนี้คือ T ของสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับ ส่วน T H ตัวนี้จริงๆมันเป็น T ของแหล่งความร้อน ซึ่งบังเอิญว่าข้อนี้เครื่องอัดอากาศเนี่ย มันถ่ายเทความร้อนสูญเสียตัวนี้เนี่ยไปสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็มีอุณหภูมิ เท่ากับ ที ศูนย์ นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในกรณีนี้ ที เอช กับ ที ศูนย์ มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเรามาใส่ในสมการนี้เนี่ยมันก็เลย ที ศูนย์ ส่วน ที ศูนย์ เนี่ยมันเลยกลายเป็นหนึ่งไป เทอมหลังเนี่ยถึงแม้ว่า Q จะมีค่าแต่ว่า ที ศูนย์ กับ ที เอช มันเป็นค่าเท่ากันเนี่ยมันเทอมหลังมันก็จะหายไป สุดท้ายพอแทนค่าก็มันก็เลยเนี่ยครับเทอมหลังมันไม่มี เราก็แทนเทอมหน้าครับ delta H เทอมที่สองก็คือ ที ศูนย์ คูณกับ delta H นะครับ แล้วก็ได้ค่าออกมาว่าเป็นงานย้อนกลับได้คือลบ สองร้อยหกสิบสาม ก็แปลว่า ถ้าเป็นกระบวนการทางทฤษฎีเนี่ย งานย้อนกลับได้ที่เครื่องอัดอากาศเครื่องนี้ต้องการเนี่ยจริงๆมันแค่นี้เองนะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยมันก็มีการสูญเสียมีความย้อนกลับไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยต้องป้อนงานเยอะกว่า ทฤษฎีนะครับ ส่วนต่างของสองอันนี้ก็คือความย้อนกลับไม่ได้ก็คำนวณออกมาได้เป็นค่าเท่านี้ครับสามสิบสอง นะครับ งั้นก็ตัวอย่างสองข้อนี้ก็อธิบายเท่านี้นะครับ